กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ TCC TV Smile Club นะครับ ตอนนี้ยังอยู่กับผมนะครับ ครูพี่ป๊อป และในช่วงที่ 2 ของรายการ ครูพี่ป๊อปจะพาเราไปพบกับอาจารย์นะครับ อาจารย์อะไรครับ อาจารย์เฉินไงฮะ ตอนนี้เรายังอยู่กับอาจารย์เฉินนะครับ และอาจารย์เฉินเนี่ยจะพาเราไปรู้จักกับเครื่องดนตรีจีนนะครับชนิดต่างๆ พร้อมทั้งเทคนิคการเล่น แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจของประวัติศาสตร์ ดนตรีจีน ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วนะครับ ไปพบกับอาจารย์เฉินพร้อม ๆ กันเลยครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้งอาจารย์เฉินเซินเหวยกับ ดนตรีจีนสบายๆสไตล์อาจารย์เฉินนะครับ วันนี้อยากจะแนะนำในบทเพลงที่ฟังคุ้นหูคนไทยเรามักจะ เรียกบทเพลงนี้ว่าเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ เป็น หนังจีนอมตะอีกเรื่องหนึ่งที่ยังคงได้รับความนิยมและ ฟังคุ้นหูกันกับบทเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ฟังกันดูนะครับ ที่จบไปก็เป็นบทเพลงที่เรา เรียกติดปากฟังคุ้นหูในชื่อเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ นะครับทีนี้เราจะเล่นอย่างไรให้ไพเราะ อาจจะเสริมเทคนิคการกอเข้าไป นะครับยังจำกันได้ใช่ไหมครับเทคนิคการกอในการใช้ก็คือ รัวให้เร็วขึ้นครับ กอให้เร็วขึ้น เสริมเทคนิคการกอเข้าไปและ เทคนิคในการใช้คู่8นะครับคู่8ให้ลงพร้อมกัน2เทคนิคนี้จะช่วยให้บทเพลงฟังไพเราะน่าฟังมากขึ้น แต่กระนั้นจึงจำเป็นจะต้องให้ถูกช่วงถูกตอนนะครับ ยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะลองสาธิตในแบบ ใช้คู่8ในช่วงที่เน้นให้จังหวะดังและหนัก ส่วนในจังหวะที่ต้องการให้เบาและละเอียด จะเน้นเป็นการกอนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามีเทคนิค2อย่างเข้ามา ทั้งการกรอและ การลงคู่8นะครับทีนี้เราเทคนิค ขั้นต่อไปที่จะมาแนะนำในคราวหน้าจะเป็นเทคนิคในการผสมเสียงนะครับทำอย่างไร ให้มีความไพเราะมากขึ้นในบทเพลงนี้นะครับ ติดตามชมกันได้ครับ